สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป.4 นะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 8 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กรกฎาคม 2564 โดยคุณครูไพฑูรย์ รัตนานุกูลนะครับก็จะเป็นตัวแทน ของคุณครู กลุ่ม สาระวิชาสังคมศึกษานะครับในวิชาประวัติศาสตร์ก็จะเป็นตัวแทนในการให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ เราวันนี้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เรื่อง เกณฑ์การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งในเรื่องของเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้น ก็จะสอดคล้องกับ มาตรฐานตัวชี้วัดที่ 4.1 ป 4/1 นักเรียนสามารถอธิบายยุคสมัย ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติโดยสังเกตได้นะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ก่อนนะครับว่า ประวัติศาสตร์คืออะไร ประวัติศาสตร์ก็คือการศึกษาเวลาในช่วงใดนะครับประวัติศาสตร์เราจะศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ ในอดีตนะครับ ซึ่งเราศึกษาประวัติศาสตร์เพื่ออะไรบ้างครับ การศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก็ เพื่อให้รู้ความคิดความเชื่อ การกระทำ ของมนุษย์นะครับ ในส่วนของการแบ่งยุคสมัยทาง ประวัติศาสตร์นั้น ซึ่งก็จะมีการแบ่งยุคสมัยออกเป็นสองยุคด้วยกัน หนึ่งก็คือยุคก่อน ประวัติศาสตร์ กับสองก็คือยุคประวัติศาสตร์นะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ สังเกตได้ง่าย ไม่มีการใช้ตัวหนังสือในการสื่อสาร ใช้อะไรกันในการสื่อสารบ้างครับ ใช้คำพูด ใช้ภาพวาด นะครับ ส่วนยุคสมัยประวัติศาสตร์นั้น มีการใช้ตัวหนังสือในการสื่อสารนะครับนี่คือเพราะฉะนั้น ระหว่างยุค ประวัติศาสตร์กับยุคก่อนประวัติศาสตร์เราก็จะใช้ตัวหนังสือเป็นตัวแบ่งนะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นเราจะแบ่งออกเป็น2ยุคก็คือ1ยุคหิน กับ2ก็คือยุคโลหะนะครับ ยุคหินก็มีอายุประมาณ 500,000 ถึง 4,000 ปีล่วงมาแล้ว เครื่องมือเครื่องใช้ ก็จะทำจากหินนะครับ ส่วนยุคโลหะ ก็มีอายุประมาณ 4,000 ถึง 1,500 ปีล่วงมาแล้ว เครื่องมือเครื่องใช้ก็จะทำจากโลหะนะครับในส่วนของยุคหิน ก็จะแบ่งเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ ยุคหินเก่านั้นก็จะเป็นยุคที่มนุษย์อาศัยอยู่ตามถ้ำนะครับ อยู่ตามถ้ำ มีชีวิตแบบเร่ร่อน แล้วก็อาศัยอยู่บริเวณถ้ำและเพิงผา เก็บของป่าและล่าสัตว์เป็นอาหารนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องมือหินแบบหยาบๆใช้ทุบใช้ตัดใช้สับ ต่อมายุคหินกลาง ยุคหินกลางก็จะอยู่ระหว่างยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ ยุคหินกลางนี้มนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูกบ้างแล้ว แล้วก็ นำสัตว์มาเลี้ยงนะครับ ก็คือสุนัขนะครับ ถัดมาก็จะเป็นยุคหินใหม่นะครับ ยุคหินใหม่ก็จะเป็นยุคที่ มนุษย์เริ่มตั้งหลักแหล่งรวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะโดยเริ่มการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ เครื่องมือที่ใช้ก็จะประณีตมากขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นยุคโลหะนะครับ ยุคโลหะนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2ยุคก็คือยุคสำริด กับยุคเหล็ก สำหรับสำริดเป็นโลหะที่ผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นนะครับเช่นทองแดงกับตะกั่ว ทองแดงกับ ดีบุกนะครับสมัยนี้ก็มนุษย์ก็จะมีความก้าวหน้าในการหลอมโลหะ ใช้ผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีความแข็งแรงมากกว่าไม้และหิน ซึ่งทำให้เกิดการ วิถีชีวิตที่ทำให้สะดวกมากขึ้น เช่นว่าสามารถถางป่าตัดไม้ ขุดและพรวนดินเพื่อการเพาะปลูกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นยุคเหล็กนะครับถัดมาก็จะเป็นยุคเหล็ก ยุคเหล็กก็มนุษย์ ก็จะมีความก้าวหน้าในการถลุงและหลอมเหล็ก ซึ่งนำเหล็กมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ เช่นว่า ใช้ในการเกษตร เช่นว่าใช้ไถใช้จอบใช้มีด ซึ่งมีความแข็งแรงและว่าไม่หักหรือ ปิ่นง่ายอย่างสำริดนะครับ นี่คือการแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์จำง่ายๆก็คือเราจะแบ่งยุคเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์จะเป็น2ยุคก็คือยุคหินกับยุคโลหะนะครับ ดูภาพตัวอย่างนะครับดูภาพตัวอย่าง นะครับนี่ก็จะเป็นขวานหินโบราณนะครับในอดีตนะครับ แล้วก็ยุคโลหะก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ นะครับของมนุษย์ในสมัยนั้น ในส่วนของประเทศไทยนะครับได้มีการขุดค้นพบ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ โดยเฉพาะ ถ้ำผีแมน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเคยค้นพบหลักฐานสมัยหินเก่านะครับ มาพูดถึงยุค ประวัติศาสตร์นะครับ จำง่ายๆยุคประวัติศาสตร์ก็คือยุคที่มนุษย์เริ่มมีตัวอักษรในการสื่อสาร ซึ่งภาพนี้ ก็จะเป็นภาพก็คืออักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิ่ม เป็นอักษรที่เก่าแก่ที่สุดของชาวสุเมเรียนในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับก็คืออยู่ในภูมิภาคทวีปเอเชียหรือว่าถ้าเรียนรู้เกี่ยวกับ ประเทศต่างๆนะครับก็เอเชีย ตะวันตกนะหรือว่าเอเชียตะวัน ตกเฉียงใต้นะก็แล้วแต่นะครับก็เช่นว่าประเทศอิรัก อิหร่านเหล่านี้นะครับ ในส่วนของประเทศไทยนะก็จะมีหลักศิลาจารึกถ้าเกิดว่าเราพูดถึงหลักศิลาจารึกส่วนใหญ่เราจะนึกถึงหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงที่ผลิตขึ้นนะครับเรียกว่าอักษรลายสือไทยเมื่อปีพ.ศ. 1826 นะครับแต่ความจริงแล้วหลักศิลาจารึกที่เก่าแก่ที่สุดของ ประเทศไทยนั้นนะครับคือหลักศิลาจารึกเขาน้อยอำเภออรัญญประเทศ นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ ที่สุดนะครับ นักเรียนคิดว่าเรามีตัวหนังสือใช้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง นักเรียนช่วยกันคิดนะครับช่วยกันออกความคิดเห็นว่า นักเรียนคิดว่า เรามีตัวหนังสือใช้ มีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ ลองคิดทบทวนนะครับนะ ในส่วนของประเทศไทยนะยุคประวัติศาสตร์ของไทยนั้น ยุคประวัติศาสตร์ของไทยแบ่งตามยุคสมัยตามการตั้งอาณาจักร หรือราชธานีนะครับ สังเกตว่าในส่วนของราชธานีของไทยนี้ ก็จะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่สมัยสุโขทัย ถัดมาก็จะเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีและก็กรุงรัตนโกสินทร์นะครับแต่ในส่วนของยุคประวัติศาสตร์ของไทยนั้น เราจะแบ่งออกเป็น5ยุคด้วยกันนะครับ1ก็คือยุคก่อนสุโขทัย2ยุคสุโขทัย3ยุค อยุธยา4ยุคธนบุรีแล้วก็5ยุครัตนโกสินทร์ปัจจุบันนี้เราอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์นะครับ มาดูยุคก่อนสุโขทัยก่อนนะครับ ยุคก่อนสุโขทัยก็คืออาณาจักรต่างๆเช่นว่าอาณาจักรทวารวดีศูนย์กลางอยู่ที่ภาคกลางของเมืองไทยนะครับก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อาณาจักรละโวศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดลพบุรี อาณาจักรศรีวิชัยนี่อยู่ภาคใต้นะครับภาคใต้ก็จังหวัดสุราษฎร์ธานี อาณาจักรตามพรลิงศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อาณาจักรอริพุนชัยศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดลำพูนนี่อยู่ภาคเหนือนะครับ อาณาจักรโคตบูรณ์ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมนี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานแล้วก็อาณาจักรลังกาสุกะอยู่ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดปัตตานีก็คือภาคใต้นี่คือ ยุค ในสมัยประวัติศาสตร์นะครับเป็นยุคก่อนสุโขทัยถัดมาก็จะเป็นยุคสุโขทัยนะครับก็จะมีตัวอักษรใช้นะครับก็คือ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ นักเรียนครับ ซึ่งขณะนี้นักเรียนก็จะมีใบความรู้แล้วก็ใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับ คุณครูขอฝากแบบทดสอบออนไลน์ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด2ชุดนะครับ เป็นแบบทดสอบออนไลน์ชุดที่1เรื่องเวลาและเหตุการณ์ซึ่งแบบทดสอบนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด20ข้อนะครับ แล้วก็ชุดที่2ก็จะเป็นเรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับนะก็จะมี20ข้อเช่นเดียวกันนักเรียนก็สามารถที่จะ ไปทำใน โทรศัพท์ในโน้ตบุ๊ก ทำที่ไหนก็ได้นะครับนะทำที่ไหนก็ได้ที่นักเรียนสามารถทำได้นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาแล้วก็จะมาประมวลผลที่คุณครูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียน ไม่เข้าใจในเรื่องที่คุณครูได้เกริ่นมาข้างต้นนะครับนักเรียนสามารถสอบถาม จาก คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำชั้น ก็ จะ สอบถามมายังคุณครูประจำวิชานะครับเพื่อให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูพบปะให้ความรู้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ